สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ Dạ xin chào, xin chào cô chú bác người Việt Nam. <laughs> Có người dạy em phải kêu bằng cô chú bác, từng cái kêu mỗi người ơi phải là người Việt Nam ơi à. À, bữa nay em có bún thịt nướng nha, bún thịt nướng มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ Bún thịt nướng của em là chỗ ngã ba Lam Sơn nha, ở bên tường quốc lộ hai hai, à, Hóc Môn nha, gần càng ngã tư ngã ngã à, ngã tư đèn xanh đèn đỏ, ngã ba Lam Sơn à. Ừ. Ai muốn ăn này thì đi mua ăn nha. Đây, bỏ vô rau nhiều nhiều chút xíu. Ừ. สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ Cảm ơn sếp của em mua cho nha. À, สวัสดีนะคะ ขอบคุณลูกพี่ของหนิงนะคะ ขอบคุณ Big Boss เขามัวให้หนิงนะคะ อืม หน้าตาน่ากินมาก ผักเยอะๆ อืม หนิงจะให้ดูนะคะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ Bún thịt nướng ก็คือขนมจีนหมูปิ้งค่ะ อ่า มีผักด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็คือจะมีผักสลัด ผักเอ่ออะไรอีกนะหนิง เห็นไหม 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 น่ากินไหมคะ เสร็จแล้วก็มีหมูปิ้งชิ้นใหญ่ๆนะคะ ตัวเนี้ยค่ะ ชิ้นเอ่อเอ่อหมูปิ้งนี้นะคะ เขาก็จะแบบซอยเล็กๆเล็กๆเสร็จแล้วเขาก็ไปแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร หมักไว้ หมักไว้เสร็จแล้วเขาก็จะปั้นเป็นก้อนแบบเนี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะค่อยๆนึ่งนะคะ เอาจะค่อยๆปิ้งค่ะ มีหมูยอหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชิ้น หนึ่งตัวอะไร ตัวอะไรหนิง น้ำพริกของเขานะคะ เอาน้ำจิ้มของเขานะคะ น้ำจิ้มเนี่ยค่ะ เขาจะใส่แบบ เอ่อ ไม่ใช่น้ำส้มสายชูนะ มันจะแบบแบบน้ำส้มอ่ะ ที่เขาดองไว้อ่ะ เสร็จแล้วก็ มันจะมีแครอทซอยเล็กๆ มีหัวไชเท้าซอยเล็กๆ แล้วมีพริก มีน้ำปลานะคะ มันก็จะใส่เข้าไปเลยเนาะ เห็นไหม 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 เห็นกันไหมคะ โอ้โห น่ากิน ออกเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ รสชาติที่นี่เขาไม่ทำแบบว่า เอ่อ เข้มข้นเหมือนบ้านเรานะคะ ก็คือจะออกประมาณแบบจืดๆนิดนึงนะ อืม คนเวียดนามเขากินแบบนั้นกันนะคะ น่ากินอ่ะ น่ากินมาก Cảm ơn nhiều, cảm ơn quá trời luôn. Mimi, ăn không? Ăn với má không? <laughs> มิมีนะคะ แมวของหนิงนะคะ เขาอยากกินนะ <laughs> Ăn không Mimi? เห็นไหม ขนมจีนเนาะ มีหมูปิ้งค่ะ หมูปิ้งของเขานะ ชิ้นโตๆชิ้นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ Bún thịt nướng ภาษาเวียดนามนะคะ ภาษาไทยของเราก็คือขนมจีนหมูปิ้งค่ะ อืม ที่นี่เขาแบบชอบกินกันมาก มีถั่วถั่วลิสงคั่วกับหอมหอมเจียวนะคะ ใส่มาให้แค่นี้นะ ชิมก่อน อืม นัวค่ะ อร่อยมาก ปกติถ้าเกิดว่าหนิงกินที่ร้านนะคะ จะใส่พริกเยอะๆค่ะ Nếu mà em nha, ăn ở bên quán của họ bán á, bỏ vô, ấy da, cái gì vậy? <laughs> ไฟไฟไฟค่ะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ นี่มาแล้วค่ะ มาทานด้วยกันกับหนิงเนาะ ทานด้วยกันค่ะ เน่ามือแล้วมั้ง ขนมจีนน่ากินมาก อืม อืม แมลงวันมาที่ไหน ไม่ใช่แมลงวันหัวเขียวนะ อืม อร่อย อืม หนิงจะกินหมูปิ้งนะ อืม หมูปิ้งเขานะ เขาจะย่างแบบว่าปิ้งแบบว่าหอมๆเกรียมๆนะ หอมไฟถ่านนะ เขาจะแบบย่างแบบไฟถ่านนะ เขาไม่ใช่ไปอบไมโครเวฟนะ ที่เขาขายนานมากละ หนิงไม่รู้ว่าเขาขายเป็นหลายสิบปี แต่หนิงมาประเทศเวียดนามสิบกว่าปีเนี่ยค่ะ หนิงก็ได้กินแล้วนะ ที่นี่แบบว่าแบบพวกป้าๆพี่ๆของเขานะเขาขายนะ เป็นคนแบบว่า <coughs> เหมือนเป็นคนจีนอ่ะ อืม เขาจะค่อยๆนึ่งถ่านนะ งงว่า Bún thịt nướng ngã ba Lam Sơn Gần gần đèn xanh đèn đỏ ngã ba Lam Sơn nha. <coughs> Quán này nếu mà không sai á, hình như bún quán bán hai A gì á, chỗ đó nó có hai chỗ dính dính nhau luôn.
Ngon quá nha. Ai khi ngang đó mua nghe. Nghe mua. Không phải mua nghe. Ừ. Chả giò là thơm. Quá thơm. Giòn. มีถั่วงอกด้วยนะคะ อืม ปีใหม่ นิ้งได้ฉลอง ขนมจีน หมูปิ้งนะคะ หมูปิ้งชิ้นใหญ่ๆ น่ากินมาก หอม หอมเจียวกับ ถั่วดินคั่วนะ อืม อือหือ กำลังดีค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน คือมันไม่เผ็ดเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเรานะ แต่ก็เขากินแบบนี้กันจริงๆที่เนี่ยค่ะ เขาไม่กินเข้มข้นขนาดนั้นหรอก แต่ก็อร่อยดี อืม อือหือ งงมาก อืม Ai ở bên Hóc Môn, ai có từng ăn qua chưa quán này? Ngon phải không? Ngon nha, cái quán này ăn ngon lắm. Ăn qua lâu quá mà. Chắc mấy họ bán qua hai mấy, mười mấy năm có. Nhà mấy họ sắc bên từng quốc lộ hai hai nha. Ừ. Hình như mặt bằng nhà sao á.
Chất lượng คุณภาพนะคะ Chắc nếu mà không nhớ sai thì một miếng thịt nướng với bún vậy á, nó xài bốn chục và bốn mươi lăm ngàn, không nhớ nha. Nhưng mà chả giò nữa là tính tiền thêm vậy mà. Ừ, rồi đó. Ừ. หอมมาก มันจะออกรสชาติแบบ เหมือนหมูปิ้งบ้านเราเลยค่ะ ไม่หวานมาก ไม่เค็ม รสชาติแบบว่ากลมกล่อมดีอ่ะ อืม อร่อย ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่ฮกมงนะ เขาจะรู้กันที่เนี่ยค่ะ เขาขายแบบว่า ตอนเช้านะ ไม่แน่ใจอ่ะ เขาขายประมาณเก้าโมงหรือสิบโมง ถึงตอนกลางคืนเลยนะคะ คนจะแวะซื้อกินเยอะมาก อืม อร่อยไม่เปลี่ยนแปลงรสชาติแบบ ดั้งเดิมอ่ะ อืม น้ำจิ้มเขาน่าจะอร่อย มีสองเจ้าติดติดกัน แต่เจ้าเนี่ยอร่อยกว่าน้ำจิ้มนะ หนิงว่าเข้มข้น เข้มข้นกว่าเจ้าแบบ นู้นเนาะ อืม อืม Ngon quá Nịnh ơi. <clears throat> Bữa nay tới Thái Lan được ăn như vậy cũng hạnh phúc vậy nha. Mình không phải là phải ăn nhậu đâu, ăn mừng đâu, phải không?
Uhm, ngon lắm. Cái rau salad thì nhiều này là em em mua ở siêu thị qua nha. Của họ thì sắc nhỏ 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 nhỏ, dưa leo bào nhỏ nhỏ nhỏ, hấp dẫn lắm. Ừ. Cái thịt nha dày, dày nữa, mỏng và dày nữa. Cái nói là nó cái gì? Vuông vuông này dày. อร่อย อืม มีใครจึง มีใครเป็นแบบหนิงบ้างไหม เวลาเราจะกินอะไรเนี่ย หมูหรือว่าอะไรนะ เราจะเก็บไว้ แล้วกินที่หลัง ใหม่ๆเราจะกินข้าวกับผักก่อน Có ai giống em không? Uhm, cô chú bác Việt Nam nhớ nhiều khi á, mình ăn uống cái gì á toàn ngon ngon, có thịt hoặc là này kia mình dành ăn cuối cuối á. Ngon quá. Ừ. Chứ mà ai có cơ hội thì ngang chỗ đó mua nha. Món ăn hóc môn ở Việt Nam ngon ngon nhiều lắm. Ừ, อร่อยมาก Ừ. เนื้อหอม ทำเหมือนหมูปิ้งบ้านเราเลยนะอืม มันไม่หวานเกินอ่ะ ไม่หวานน้ำตาลนะแบบเนี้ยอร่อยหนิงชอบนะ อืม อืม กินหมดเกลี้ยงไม่เหลือ ไม่เหลือใช่ไหมคะ <laughs> หนิงลืมเอาน้ำมาเดี๋ยวหนิงไปกินข้างหลังนะ Bye bye nha, สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเมืองไทยด้วยนะคะ อืม ขอให้มีความสุขกับครอบครัวของเราค่ะ เราจะทานอะไรก็ต้องระวังระวังนิดนึงนะคะ สงกรานต์ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ เฮงๆปังๆร่ำรวยกันค่ะ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ Xin chào nha, chúc mọi người luôn luôn có nhiều sức khỏe, ăn cùng với gia đình là ngon và vui vẻ với gia đình nha. Bye bye.